โอเคครับ ก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel NUNI นะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวกิจกรรมนะ แต่เป็นแค่รีวิวเฉยๆนะครับ เพราะเมื่อกี้ผมได้ทำคลิปไปแล้ว แล้วคลิปมันเกิดเสียขึ้นมานะ เราก็จะไม่รอช้านะ ไปดูกิจกรรมแรกกันเลยนะครับ ปลุกพลังไททันเกาะนะ นี่นะ ผมก็ได้หมุนไป 4 ครั้งแล้วนะครับผม ก็ได้ของมาเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับกิจกรรมไททันเกาะนี่จะหมดเขตนะครับ วันที่ 9 เมษายนนี้นะครับ สำหรับหมุนครั้งแรกนะ และเปิด 9 ครั้งครับ การันตีรับไปเลยครับ ชุดไททันเกาะ แน่นอนนะ เพราะว่ามันมีอยู่แค่ 9 ใบนะ ผมก็ได้เปิดไปแค่ 4 ใบนะ เราก็จะทำการเปิดกล่องที่เราได้ไปนะครับ ไปดูกันเลยนะฮะ เมื่อกี้ผมก็ได้กล่องนี้มานะ ประมาณ 3 กล่องปะนี่ ใช่เลยครับผม เราเปิดกันเลยกล่องแรก โอ้โห ได้มาเป็น UMP นะ BO Force แล้วก็เป็น skin AN นะครับ บวก damage บวกแม่นยำนะ แล้วก็ลบระยะนะ โอ้โห ได้มา 3 วันนะครับผม และอันสุดท้ายครับเป็น Dead Eye นะ บวกอัตราการยิง 2 ครับ แต่ลบ magazine ครับ เปิดครับ ได้มาเป็น skin ลูกซอง M1014 Dead Eye 24 ชั่วโมงนะ กดตกลงครับผม ก็ได้อะไรมาอีกครับ นี่เปิดไปก่อน แต่ว่า skin S นี่เดี๋ยวค่อยเปิดที่หลังนะ และกิจกรรมต่อมาครับ อยู่ในหน้า Lucky Royale นะ รู้ไหมว่าใครใหญ่ รวมมิตรแฟชั่นขายใหญ่ใจนักเลงนะครับผม เป็นเซตยากุซ่านะครับ กับเซตซูเคบันนะ ตอนนี้ผมได้เปิดนะครับ ได้มาแล้วครับกางเกงนะครับผม แต่ตอนนี้นี่น่าจะยังไม่เปิดให้แลกนะสำหรับโทเค็นของซูเคบันนะ เดี๋ยวผมจะแลกเสื้อนะครับ ถ้าได้มานะ เมื่อกี้ได้กางเกงแล้วก็เป็นโทเค็นมา 15 อันนะ ใครที่อยากได้ชุดนะครับ ก็ลองมาเปิดกันได้ครับ หมุน 10 ครั้งแค่ 600 เพชรเท่านั้นนะครับผมจำกัดเวลาแค่ 8 วันเท่านั้นนะ แล้วสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะ เพราะว่าการรีวิวเปิดนี่เรารีวิวไปแล้วแต่คลิปมันเสียนะ แล้วก็มารีวิวแค่กิจกรรมเฉยๆนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย